สบายดีเพื่อนๆเนาะคลิปนี้เราจะมา bypass iPhone X เนาะเครื่องติดหน้า passcode หรือว่าติดหน้าบ่ให้ใช้ iPhone เนาะเพราะว่าเราก็บ่ค่อยมีเครื่องมาสอนเนาะแต่มื้อนี้มีเครื่องก็เลยจะมาถือโอกาสจะมาสอนเนาะวิธีการ bypass ด้วย Unlock Tool เนาะแบบ bypass ใส่ซิมนะ bypass แบบใส่ซิมเนาะอันนี้ก็คือ iPhone X นะนี่ติดหน้าบ่ให้ใช้ iPhone เนาะโอเคเนาะก่อนอื่นมาเลยเราต้องเชื่อมสายมือถือกับคอมก่อนเนาะเพื่อจะเข้า ดี เอฟ ยู Mode ของมือถือเนาะวิธีการเข้า ดี เอฟ ยู Mode เนาะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะไปเบิ่งคลิปเก่าที่เราเคยสอนเนาะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะเฮ็ดแบบไวๆเนาะในคอมของเราเราก็เปิดอ่า สาม YouTube ไว้เนาะเพื่อเบิ่งสถานะว่ามันเชื่อมบ่เชื่อมก็คือเสียบสายกับคอมแล้วก็กดเพิ่มเสียงบาทหนึ่งลดเสียงบาทหนึ่งแล้วก็กด power ค้างไว้เนาะรอจนกว่าเครื่องมันจะดับเครื่องมันดับปุ๊บแล้วก็ดับปุ๊บกดอ่าลดเสียงเข้าไปทำบวกลดเสียงเข้าไปเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อย power ลดเสียงค้างจนกว่ามันจะเด้งหน้าเลคูเอ่อหน้า ดี เอฟ ยู mode เนาะเด้มันได้ขึ้นมาในหน้าจอใน สาม YouTube ของเราก็คือมันเชื่อมแล้วเนาะหลังจากมันเชื่อมแล้วเราก็ปะมือถือเราเนาะไว้นะอย่าอย่าถอดสายมันนะมันอยู่ในโหมดก็เรียกว่าโหมด ดี เอฟ ยู mode เราจะบอกในนี้เนาะ ดี เอฟ ยู mode แล้วก็มันบอกว่า device connect connected เนาะ ดี เอฟ ยู mode เนาะก็คือเชื่อมในโหมด ดี เอฟ ยู mode แล้วเนาะหลังจากมือถือของเรามันเชื่อมในโหมด ดี เอฟ ยู mode สำเร็จแล้วนะบัดนี้เราก็จะเปิด Unlock Tool ของเราขึ้นมา Unlock Tool นะโปรแกรม Unlock Tool ถ้าใครบ่มีก็ถ้าใครบ่มีโปรแกรมก็ทักมาเนาะรับเฮ็ดออนไลน์คลิกป้อน user แล้วก็ password แล้วก็ login หลังจากเปิดอ่า Unlock Tool ขึ้นมาแล้วเนาะคลิกไปที่อ่า Apple เนาะนี่เลือกเลือกไปที่ RAM disk เนาะหลายคนอาจจะอยู่ที่นี่บ่ต้องสนเลือกไปที่ RAM disk เนาะ RAM disk แล้วในอ่า Unlock Tool ของเรานี่มันจะมีโหมดฟังก์ชันมาใหม่ก็คือ พี ดับเบิลยู เอ็น ดี เอฟ ยู เนาะก็คือการเข้าโหมดเนาะคลิกลองคลิกตัวนี้เบิ่งมันเข้าได้บ่อ่าถ้าว่าคลิกแล้ว fail แบบนี้เนาะบ่ได้เนาะก็คือเราสามารถอ่าท่านผู้ชมใส่โปรแกรมตัวนี้เข้าได้เนาะนี่นี่โปรแกรมตัวนี้เนาะนี่เขาลืมเขาลืมอธิบายเดี๋ยวเขาจะอธิบายในส่วนนี้อ่าเขาจะอธิบายก่อนนะแป๊บหนึ่งนะอ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงว่าไฟล์ที่เขาเอามาเนี่ยเอามาแต่ใส่เนาะอ่าไฟล์นี่ก็คือไฟล์ในการเข้าอ่าโหมดอ่าอย่างก็ I P W N D E E เนาะ Ender ประมาณนั้นเนาะอ่านย่อๆส่วนไฟล์นี่อีกสองไฟล์นี่ก็คือไฟล์เราโหลดมาจากเว็บ Unlock Tool เนาะแล้วก็แยกไฟล์ออกมาเป็นสองไฟล์ตัวนี้เนาะหามาเบิ่งก่อนเนาะ คลิกไปที่ในเว็บ Unlock Tool เนาะ เข้าไปในเว็บ Unlock Tool นะนี่นี่นี่ Unlock เนาะ unlock tool dot net ประมาณนี้นะเนาะหลายคนอย่างงงนะ สำหรับคนที่มีแล้วนะจะเข้าเป็นเนาะคลิกไปที่ดาวน์โหลด เลื่อนลงมาเนาะดาวน์โหลด Unlock Tool เวอร์ชันล่าสุดเนาะนี่ มันได้ล่าสุดแล้วหลังจากนั้นมันจะมีไฟล์ตัวนี้มันบอกว่าดาวน์โหลด driver and data unlock unlock tool เนาะลิงก์เนาะคลิกเข้าไป มันจะเด้งมาในหน้าเว็บตัวนี้เนาะเด้งมาในหน้าเว็บตัวนี้ สำหรับคนที่ใช้อัน iPhone อย่างเช่นของเรานี่เป็น iPhone หกเนาะเออ iPhone X เนาะมันเป็นอยู่ในโหมด iPhone เนาะเราก็ดาวน์โหลดอันอ่า data iPhone boot RAM disk หนึ่งหรือว่า data iPhone boot RAM disk สองโหลดมาอันเดียวก็ได้นะหรือว่าโหลดมาทั้งสองก็ได้เนาะอันนี้เราจะโหลดมาทั้งสองเพื่อบ่ให้มีปัญหาโอเค Data iPhone boot RAM disk หนึ่งนะ iOS สิบห้าเนาะ Unlock Tool แล้วก็ Data iPhone boot RAM disk สอง iOS สิบห้าเราโหลดมาทั้งสองเนาะแยกไฟล์ออกมาเนาะส่วนไฟล์ที่เป็น iPad ก็เลือกโหลดในนี้เนาะ Data iPad boot RAM disk หนึ่งเนาะ iOS สิบห้านี่ RAM disk หนึ่ง RAM disk สองโหลดเอาเนาะ โอเคหลังจากโหลดมาแล้วก็ แยกไฟล์ที่เขาบอกนี่เนาะแยกไฟล์ออกมา RAM disk หนึ่งเนาะ ในเบิ่งในนี้เนาะมันจะมีไกด์เนาะหรือว่าคู่มือเนาะนี่มันบอกว่าแยกไฟล์แล้ว copy ไฟล์เนาะไปไว้อยู่ใน Drive C Unlock Tool แล้วก็ Data ไฟล์เนาะไฟล์เนาะแล้วก็ Apple เนาะมันบอกโอเค เขาก็ copy ไฟล์ในนี้ นี่ อ่า copy เอาตัวนี้เนาะคัดลอกมันนะ copy แล้วก็ไปที่ Drive C Drive C Unlock Tool นี่ ท่านผู้ชมตรงมี Unlock Tool นะเนาะแล้วก็ไปที่ Data ไฟล์เนาะ แล้วก็อ่า Apple แล้วก็มาวางเลยเนาะตัวนี้เนาะเห็นบ่วางเลยเนาะแต่ของเขานี่เขาวางแล้วล่ะเขาจะวางให้เบิ่งโอเค เดี๋ยวมันก็จะถามซ้ำเขาก็คลิกซ้ำ อ่าอีกโฟลเดอร์หนึ่งเนาะอีกตัวตัวหนึ่งเนาะก็คือใช่ละ โยนลงไปก่อนนี่ ตัวนี้ก็คือ Data iPhone Boot RAM Disk สองเนาะจะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ถ้าใครอยากใส่ก็คลิกเข้าไปเนาะแยกไฟล์ออกมามาเบิ่งไกด์ในนี่มันก็จะบอกอีกเนาะมันบอกว่าแยกไฟล์ไปไว้ใน Drive C Unlock Tool แล้วก็ Data File แล้วก็ Apple แล้วก็สองเนาะอันนี้มันจะย่อเป็นเลขสอง เขาก็ ไปที่ Drive C เหมือนเดิม Unlock Tool Data File เนาะ Apple แล้วก็เลขสองเนาะเลขสองนี่ไผที่บ่มีก็สามารถสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาพิมพ์เป็นเลขสองก็ได้เนาะแล้วก็มาวางในนี่แต่นี่เขามาวางแล้วล่ะเนาะจะให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง โอเคได้มาช่องไฟล์แล้วก็ปิดไปเนาะหลังจากนั้นก็คือมือถือเฮาเข้าโหมดแล้วเนาะ แล้วก็มาคลิกตัวนี้มันเข้าบ่ได้เนาะสำหรับใครเข้าได้แล้วก็โชคดีไปสำหรับคนเข้าบ่ได้ก็มาแยกไฟล์ตัวที่นี่เนาะลิงก์จะแปะไว้ให้แล้วก็เปิดตัวนี้ คลิกเปิดตัวนี้เป็นแอนตี้ไวรัสนำนะแล้วก็เปิดเนาะ มันเป็น โปรแกรมที่ช่วยในการเข้าโหมดอัน run โหมดอันเนาะ ไอ พี ดับเบิลยู เอ็น ดี เนาะเอิ้นว่า เอ็น ดี หรือว่าไผที่มีอัน อี เอฟ ที Pro ก็ใส่เข้าผ่าน อี เอ็ม ที Pro ได้เนาะแต่ว่านี่เขาจะใส่ตัวนี้โอเคหลังจากนั้นมือถือเรายังเชื่อมในโหมด R อาจจะให้เบิ่งย้อนลงไปก่อนตัวนี้เนาะ เอาตัวนี้ขึ้นมาเนาะอันนี้มือถือเรายังอยู่ในโหมด ดี เอฟ ยู โหมดเนาะเขาจะรันตัวนี้คลิกรันรอ รอมือถือเขาจะเข้าเนาะ ถ้าว่าไผที่ให้แล้วมันบ่เข้ามันหลุดมันหยังเนาะก็เข้า ดี เอฟ ยู โหมดแล้วก็มาคลิกใหม่เนาะเพราะว่าเขาเคยเจอกับหลายเครื่องเวลาเข้าแล้วมัน error ก็สามารถเฮ็ดใหม่ได้เนาะถ้าว่ามันเข้าได้มันผ่านมันก็จะบอกว่า check เนาะ device เนาะ checking device R I P I P W เอ่อ P P W N D เนาะ status โอเคก็คือเข้าแล้วเนาะในโหมดนี้เห็นบ่ โหมด ดี เอฟ ยู โหมดเข้าแล้วโหมดตัวนี้เข้าแล้วโหมดที่เขารันตัวนี้นะนี่ หลังจากเข้าแล้วก็มาใน Unlock Tool เนาะ คือบอกแล้วไปที่ RAM disk เนาะ อ่าไผที่คลิกเข้าผ่านตัวนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าของเฮาเนี่ยเฮาเข้าบ่ได้มัน fail เห็นบ่หลังจากเขาเข้าผ่านตัวนี้แล้วแล้วแต่เขาจะเข้าผ่านตัวนี้แทนโอเคอย่างงนะเนาะไผที่คลิกเข้าตัวนี้คลิกตัวนี้มันก็จะเข้าโหมดถ้าว่ามันเข้าผ่านก็ได้ถ้าว่าไผที่มัน fail แบบนี้ก็ใส่โปรแกรมตัวนี้เข้าได้เนาะก็คือเข้าได้แล้วหลังจากเข้าได้แล้วเขาก็จะข้ามตัวนี้เขาก็มาเลือกอ่า boot RAM disk หนึ่งหรือ RAM disk สองก็ได้อยู่ในระหว่างสองอันนี้แต่เขาจะขอลองเป็น boot RAM disk หนึ่งเนาะคลิก boot รอเนาะ อันนี้บ่ต้องสนใจมือถืออาจจะบ่ต้องสนใจมือถือเนาะขอแต่สังเกตในโปรแกรมเฮาถ้าว่ามันบอก error มันผ่าน มันก็แสดงว่าผ่านเนาะรอนะใจเย็นเนาะมือถือเฮามันจะเด้งไปเด้งมา โอเคเนาะแบบนี้ก็คือมือถือของเราเขาบูตผ่าน RAM disk หนึ่งผ่านเนาะ มันบอกว่าบูต RAM disk หนึ่งโอเคแล้วเนาะหลังจากบูต RAM disk RAM หนึ่งโอเคแล้วเนาะเครื่องที่เขาจะ bypass มื้อนี้ก็คือเครื่องติดหน้า passcode หรือว่าหน้า อ่าบ่ให้ใช้ iPhone เขาก็มาเลือกคำว่า backup backup passcode นี่เนาะคลิก backup นะ เพื่อ backup ไฟล์เนาะ backup ก่อน ถ้า backup ผ่านโอเคเลยเนาะ ปัญหาอยู่ในขั้น backup นี่แหละเนาะ เฮ้ fail บ่ fail บ่ มันบอกว่าไฟล์ของเขาเนี่ยเขา backup มีแล้วเนาะแป๊บหนึ่งเขาจะ ลบออกก่อนเพราะว่ากินนี่เขา backup ไปแล้วเนาะ แป๊บหนึ่งเนาะ เพราะว่าเขา backup ไปแล้วแต่เขาก็เลยจะมาสอนท่านผู้ชมเนาะ ย่านท่านผู้ชมบ่เข้าใจเขาก็เลยลืมลบมันออกก่อน ไปที่ backup ไปที่ lockdown เขาขอลบไฟล์นี่ออกก่อนเพราะว่าเขาสำรองไว้แล้วเนาะ สำรองไฟล์นี้ไว้แล้วโอเค ลบออกก่อนนะวันนี้เขาจะมา run ใหม่ เราจะมาคลิก run เนาะ backup passcode เดี๋ยวมันก็จะ backup ใหม่เนาะเพราะว่ากี้นี้เขามีไฟล์แล้วมันก็บอกว่ามันอ่านแล้วมีไฟล์อยู่แล้ว เดี๋ยวบอกถ้าว่ามัน backup สำเร็จเนาะมันจะขึ้นมาบอกว่า save to เนาะหมายถึงมัน save ไฟล์ backup ของเราเราก็คลิกในนี้มันจะเด้งมาในหน้านี้หน้าที่เราลบออกกี้นี้เนาะหรือว่ามาเบิ่งในนี้ก็ได้เนาะ ไปที่ My Computer หรือว่า This พี ซี เลือกไปที่ Drive C เลือกไปที่ Unlock Tool เลือกไปที่ Backup เนาะเลือกไปที่ Lockdown นี่ มันก็จะ save ไฟล์ที่เราในนี้เนาะกี้นี้เรา backup แล้วแล้วผ่านแล้วเขาก็เลยมาสอน เราเลยลืมออกนะมันก็เลย backup error มันบอกว่ามันอ่านไฟล์อยู่แล้วเนาะฉะนั้นเราก็เลยลบออก backup ใหม่มันก็จะผ่านโอเคหลังจากมันผ่านเรา backup ผ่านแล้วเนาะนี่ผ่านแล้วนะ อ่าในมือถือของเราบัดนี้ หลังจากเรา backup ไฟล์สำเร็จแล้วเนาะนี่ ได้ไฟล์เราสำเร็จแล้วเนาะบัดนี้มาในมือถือของเรามันจะอยู่ในหน้าจอดำในนี่แต่ว่ามัน แต่ว่ามันบ่เชื่อมคอมแล้วนะเนาะฉะนั้นเราจะออกจากโหมดนี้ก่อนเพื่อเข้าใหม่ นี่มันจะอยู่ในหน้าจอดำนี่แหละแต่ว่ามันนะ กด power เออกดเพิ่มเสียงบาทหนึ่งลดเสียงบาทหนึ่งแล้วก็กดปุ่ม power ค้างไว้เนาะจนกว่าเครื่องมันจะ reboot เพื่อออกจากโหมดมันเพราะว่ามันจะอยู่ในโหมด backup ข้อมูลเรา โหมดอย่างก็ ไอ พี ดับเบิลยู เอ็น ดี นะ กดค้างเนาะจนกว่ามันจะ reboot ขึ้นมา หลังจากเขาออกจากโหมดนี้สำเร็จแล้วเนาะนี่มันจะเปิดมาในนี้มันยังติดหน้า passcode อยู่หน้ารหัสอยู่หรือว่าติดหน้าบ่ให้ใช้ iPhone อยู่บัดนี้เขาก็เข้าโหมดอีกรอบจะเข้าโหมด Recovery ก็ได้หรือว่าเข้าโหมด ดี เอฟ ยู Mode ก็ได้เนาะเพื่อไป Restore iOS เนาะไปสะดวกเข้าโหมดได้ก็ได้เนาะโอเค อ่าก็กดปุ่มถ้าจะเข้าโหมด Recovery เนาะจะง่ายกว่ากด อ่าเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็กด power ค้างไว้จนกว่าเครื่องมันจะดับเนาะ มันจะเข้าโหมด Recovery เองมัน รอ หรือจะเข้าโหมด ดี เอฟ ยู Mode ก็ได้เนาะแบบกี้นี้ รอเนาะกดค้างไว้จนกว่ามันจะเด้งหน้าโหมดขึ้นมาในนี้ เด้ มาในก็ว่าโหมด Recovery เนาะเชื่อมโหมด Recovery แล้วก็ มาในคอมของเราเนาะ อ่ามันจะเป็น iPhone X ของเราแล้วก็มาที่ที่แพดมันเนาะหรือว่า มาใน Go Pad นี่ก็ได้มาเด้งมาในหน้านี้ก็ดาวน์โหลด iOS เนาะเป็น iOS สิบห้าเนาะ อย่าเอาสิบหกนะสิบหกนะปัจจุบันนี้มันปล่อยสิบหกออกมาแล้วแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเนาะฉะนั้นเราแนะนำให้โหลดอัน สิบห้าจุดหกจุดหนึ่ง เนาะที่ณมันยังอ่าอัปได้นะปัจจุบันนี้แล้วก็มี สิบห้าจุดเจ็ด แต่ว่าณปัจจุบันนี้เราจะเอา สิบห้าจุดหกจุดหนึ่ง คลิกดาวน์โหลดเนาะถ้าว่าเป็นพอได้ดาวน์โหลดคลิกดาวน์โหลดก่อนมันจะขึ้นมาดาวน์โหลดแบบนี้ก็คือดาวน์โหลดแล้ว แล้วก็คลิกไปในนี่เนาะ เพื่อ Quick Flash Mode เนาะเพื่อล้างข้อมูลเนาะแล้วก็คลิก หาเลือก iOS มันให้มันถึกแล้วคลิก Flash เนาะเพื่อล้างไอ้มือถือของเรา เพื่อล้างเครื่องนะเนาะเพื่อล้าง iOS เราก็จะคลิกเลยโอเค รอมือถือเรามันจะล้างเครื่องเนาะ มันจะล้างผ่านแล้วก็จะเฮ็ดเหมือนเดิมอีกแล้วจะไป Restore File เดี๋ยวจะเบิ่งในขั้นตอนถัดไปเนาะรอ โอเคเนาะสำเร็จแล้วเนาะรอมือถือของเรามันเปิดขึ้นมาแป๊บหนึ่ง อยู่ในระหว่างเครื่องเรากำลังบูตขึ้นมาเนาะมาเบิ่งในนี้เนาะเครื่องของเรานี่เป็น iPhone X iOS สิบห้าจุดหกจุดหนึ่งแล้วเห็นบ่ สิบห้าจุดหกจุดหนึ่ง แล้วเนาะ รอแป๊บหนึ่งรอเครื่องให้เรารีบูตขึ้นมา โอเคเนาะเครื่องเรารีบูตมาปกติแล้วเนาะอ่า มาเบิ่งกันเลยบัดนี้แป๊บหนึ่ง รีบูตมาแล้วแต่ว่าเครื่องมันก็ยังติดล็อกคือเก่าหมายถึงมันติดล็อก Apple ไอ ดี นั่นแหละเนาะเพราะว่าเครื่องเราต้องการให้มันติดล็อกนั่นแหละโอเคเลือกภาษาเข้าไปให้เบิ่ง เลือกไปตัวใดก็ได้เนาะนี่บ่สนบ่เกี่ยว continue ไป เชื่อม Wi-Fi เอารอแป๊บนึง อ่าคลิกรอแป๊บนึงมันเข้าไป หรือว่าคลิกย้อนมาแล้วคลิกเข้าไปใหม่ เนี่ยมาในนี้ก็คือมันติดล็อกเนาะ ติดล็อกอยู่เนาะให้จะได้ก็บ่ได้เข้าบ่ได้ ก็คือวิธีการก็คือเราก็คือเอาสายมาเชื่อมกับคอมใหม่อีกรอบเนาะ เชื่อมกับ กดอยู่ในหน้าใดก็ได้เนาะ หน้า แรกก็ได้หน้าใดก็ได้เนาะ กดเข้า ดี เอฟ ยู หมดอีกรอบก็คือกดเพิ่มเสียงหรือว่า volume up volume down แล้วก็ power ค้างไว้เนาะรอเครื่องมันดับลงปุ๊บแล้วก็ กด ลดเสียงเพิ่มเข้าไปเนาะสองสองปุ่มแล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณห้าวิแล้วก็ปล่อยปุ่ม power ส่วนลดเสียงกดค้างเหมือนเดิมจนกว่ามันจะเด้งหน้า ดี เอฟ ยู หมดขึ้นมาโอเคครับมาเบิ่งนะ ที่หนึ่งที่หนึ่งแล้วก็ กดตัวนี้ค้าง รอเครื่องมันดับ เตรียมดับปุ๊บแล้วก็กดปุ่มอัน ลดเสียงเข้าไปเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หนึ่งสองสาม สี่ห้า เอ้ยเอ้ยขึ้นมาเนาะมาเนาะ ยีเด็กมาหน้าดีโหมดมือถือเราจะเป็นหน้าดำแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมแหละมาที่คอมของเรา หลังจากนั้นก็มาในคอมของเราเหมือนเดิมเนาะมาคลิกอ่าเครื่องของเรามันอยู่ในโหมด ดี เอฟ ยู โหมดของเราแล้วเนาะมาใน Unlock Tool ของเรา เลือกไปที่ RAM Disk เหมือนเดิมแค่คลิกตัวนี้เบิ่งมันเข้าได้บ่เดี๋ยวมันยังเข้าบ่ได้เนาะก็มาใส่ตัวนี้เหมือนเดิมเนาะรันตัวนี้ ให้มันเข้าโหมดอ่า ไอ พี ดับเบิลยู เอ็น ดี มันเนาะ โอเคเนาะมันเข้าได้แล้วนะ โอเคแล้วเนาะก็มาเลือกเอา boot RAM disk อีกรอบเนาะ boot RAM disk รอแป๊บหนึ่ง ถ้าว่าไพ่ที่เฟลเนาะก็ให้เล่นเฮ็ดใหม่เนาะแต่ก็ก็เข้าในผ่านโอเคบัดนี้มาเอาอัน boot RAM disk สำเร็จแล้วเนาะบัดนี้เราจะมาในส่วนของ backup เออมาในส่วนของ restore เนาะเพราะว่าก่อนที่เราจะล้างเครื่องเราได้ backup ไฟล์ตัวนี้แล้ว backup passcode แล้วบัดนี้เราล้างเครื่องมาแล้วเนาะเราจะ bypass มันเราก็ต้องมา restore อ่า backup เนาะ restore ที่เรา backup ไว้ก็คือ restore ไฟล์ตัวนี้ backup drop down นี่เนาะไฟล์ตัวนี้เนาะ เราก็มาแค่ restore รอ ถ้าว่า restore สำเร็จนี่ก็คือผ่านเนาะ นี่ restore ของเราสำเร็จแล้วเนาะเห็นบ่ restore สำเร็จแล้ว หลังจากเขา restore แล้วมือถือของเรามันจะเด้งขึ้นมาในหน้านี้เนาะหน้าล่างคือเออหน้าหยังก็หน้าหลักบัดนี้เราก็มาเบิ่งมือถือของเราเนาะ ถ้าว่า restore ผ่านนะถ้าว่าบ่ผ่านเริ่มใหม่ถอดสายได้เนาะเพราะว่ามันสำเร็จแล้ว อ่าแป๊บนึงขยายกล้องก่อน คลิกเข้าไปเนาะเหมือนเดิมเลือกภาษาเอาอังกฤษไว้ก่อนเนาะ อ่าเลือกประเทศอันนี้ประเทศยังก็ได้ประเทศลาวนั่นแหละเนาะ เครื่องอยู่ลาว หรือจะเอาเป็นไทยแลนด์ก็ได้บ่ค่อยมีผลหยัง คลิกเมนูไป โอเคแป๊บนึงย้อนมาก่อนเนาะถ้าว่าเฮา backup ผ่านเนาะจะได้โปรแกรมของเฮาในหน้าจอคอมเฮามันสำเร็จแล้วเนาะเห็นบ่ เนาะ restore ผ่านแล้วเนาะมือถือเฮามันก็จะเด้งเข้ามาในหน้านี้เนาะคลิกเข้าไปเนาะ นี่คลิกตัวใดก็ได้เนาะ รอแป๊บนึงเด้มันมาในหน้านี้มันจะบ่ถามติดตัวนั้นแล้วเนาะมันจะให้เฮาคลิกว่า อ่า continue หรือว่า later เนาะก็เข้าคลิกไปว่าตั้งค่า Face ไอ ดี นี่ภายหลังเนาะคลิก later คลิก passcode เลือกอ่า passcode option เนาะ นี่นะแล้วก็เลือกอ่า don't don't use passcode แล้วก็ don't use passcode แล้วก็เลือกอ่า don't do not transfer Apple and data เนาะ เลือกอ่า forget password อ่าตัวนี้เนาะ เลือกอ่า set up later setting don't use เนาะ เห็นอยู่บ่ คลิก agree ยอมรับทางนี้ รอแป๊บนึงคลิก continue ไป คลิก not now ข้ามไปก่อนเนาะบ่อยากมันเสียเวลา มันนาน later don't share continue continue สไลด์ขึ้นไปเนาะโอเคผ่านเห็นบ่ ก็ของเฮา bypass สำเร็จแล้วฮะมาแล้วสัญญาณมาเหมือนบ่ วันนี้เราจะลองใส่ซิมเบิ่งน่าจะได้นะเนาะบ่มีซิมมีบ่ซิม เดี๋ยวจะลองใส่ซิมเบิ่งนะเนาะ ว่าซิมมันใส่ได้บ่ เทสเบิ่งเนาะมันใส่ซิมได้จี มีซิมแล้วบ่ ยังบ่มีเนาะ ใส่ซิมยังก็ได้เนาะที่มันยังใส่ได้อยู่ เพื่อเทสเบิ่งว่าประกาศ bypass ซิมของเราผ่านบ่ ฮะโอ้รหัสซิมเนาะนี่เนาะ อย่าไปตกใจเนาะเพราะเออ เพราะว่าเขาตั้งรหัสซิมไว้ รอเบิ่ง มาบ่เอาหลังจากใส่ซิมแล้ว มาบ่ ถ้าบ่มาก็ลองปิดเปิดเครื่องเนาะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วเลยบ่ เต็มเลยเนาะสัญญาณเต็มเลย อ่าลองเทสเบิ่งเนาะโทร โทรหาศูนย์ก็ได้นะหนึ่งศูนย์เก้า Unitel เฮา ซิม Unitel โทรหา Unitel
ຍິນດີຕ້ອນຮັບ ທ່ານ ເຂົ້າສູ່ສູນບໍລິການຢູນິເທວ ກົດໜຶ່ງສຳລັບ ພາສາ ລາວ
เด้เห็นบ่ แบบนี้แสดงมีเสียงคนเว้าเนาะ
Welcome to Unitel.
ก็คือว่าโทรได้แล้วใช้เน็ตได้แล้วเนาะ อ่าบัดนี้หลังจากเราเช็คซิมได้แล้วเนาะถ้าไปยังเช็คบ่ได้ก็ลองปิดเปิดเครื่องเนาะแล้วก็มาเข้าในตั้งค่า อ่าอันนี้เป็น Apple ไอ ดี สั่งมันเนาะมาเลื่อนลงมาในรูปนี้ ไปเบิ่งอัปเดตของเรา ปกติอันนึงเขาบอกว่าอัปเดตได้เนาะ แล้วก็บางเทื่อบางเครื่องเขาก็จะบอกไว้เอามาในนี้เนาะลืม บ่ได้ใช้ iPhone โดนไปจัก นี่เห็นบ่ shutdown มันแล้วก็ reset ฟังก์ชัน reset เนาะมันจะหายไปแล้ว เออบ่ได้หายนะอยู่นี่เนาะนี่ โอ้ยแต่ว่าห้าม reset ในนี่เนาะสั่งมันเนาะ ฟังก์ชันอัปเดตเนาะหายบ่หายบ่อัปเดตอัปเดตยังบ่ ช่างมันเนาะถ้าว่ามันเปิดก็โอเคเนาะมันยังเปิดอยู่สามารถอัปเดตได้เขาบอกแต่ว่าทางทางที่ดีก็คือบ่ให้อัปเดตนั้นดีกว่าเนาะ ป้องกันไว้เครื่องมันจะเจอปัญหาในอนาคตเพราะว่าอัปไปเป็น iOS สิบหกเนี่ยบ่แน่ใจว่าเครื่องมันมันจะยังใช้งาน ใส่กับโปรแกรม Bypass ได้บ่หรือว่ากับฟังก์ชัน Bypass ของเรามันยังใช้ได้บ่ฉะนั้นแนะนำก็คืออย่าอัปเดตอย่ารีเซ็ตเนาะเพราะว่าการอัปเดตมันก็บ่ได้เฮ็ดให้เครื่องมันแรงขึ้นพอเท่าใดเนาะ มันก็ iOS ล่าสิบห้าละอันนี้มันก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะอย่าไปหาแนวมัน บ่ได้ใส่มือถือโอเคเนาะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเนาะคนที่มีโปรแกรมหรือว่ามีเครื่องแต่ว่าบ่รู้จักวิธีเฮ็ดเนาะเพราะว่าส่วนหลายแล้วเราก็บ่ค่อยมีเครื่องนั่นน่ะเนาะส่วนหลายเฮ็ดออนไลน์เราก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้ โอเคในคอมของเรามันก็สำเร็จแล้วเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะขอขอบใจ